รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะวันนี้เราจะมาแสดงการคำนวณภาษีเงินได้ ขั้นที่หนึ่ง ศูนย์ถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท อัตราภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้รับยกเว้นศูนย์ เงินคงเหลือ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เสียภาษียกเว้น ขั้นที่สอง หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ถึง สามแสน อัตราภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราภาษี หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เงินคงเหลือ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เสียภาษี เจ็ดพันห้าร้อย ขั้นที่สาม สามแสนถึงห้าแสนบาท อัตราภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับยกเว้น สองแสน บาท เงินคงเหลือ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เสียภาษี สองแสน บาท ขั้นที่สี่ ห้าแสนถึงเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท อัตราภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับยกเว้น สองแสนห้าหมื่น บาท เงินคงเหลือ สองแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาท เสียภาษี สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ขั้นที่ห้า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านบาท อัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับยกเว้น สองแสนห้าหมื่น บาท เงินคงเหลือศูนย์ เสียภาษี สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมเสียภาษีเงินได้ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย บาท ขอบคุณค่ะ
มาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่ง หักค่าใช้จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท สอง มาตราสี่สิบวงเล็บสอง หักค่าใช้จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท สาม มาตราสี่สิบวงเล็บสาม หักค่าใช้จ่ายไม่ได้ เว้นแต่ค่าลิขสิทธิ์ หักค่าใช้จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท สี่ มาตราสี่สิบวงเล็บสี่ หักค่าใช้จ่ายไม่ได้ ห้า มาตราสี่สิบวงเล็บห้า การใช้ การ การให้เช่า ทรัพย์สิน เช่าบ้าน โรงเรือน สิ่งปลูกสร้าง เช่าที่ดินที่ใช้ในการเกษตร เช่าที่ดินที่ไม่ใช้ในการเกษตร เช่ายานพาหนะ เช่าสังหาริมทรัพย์อื่นๆ การผิดสัญญาเช่าซื้อทรัพย์สิน การผิดสัญญาซื้อขายเงินผ่อน หก มาตราสี่สิบวงเล็บหก การประกอบอาชีพอิสระ การประกอบโรงศิลปะ
โลกศิลป์ เอาไหมเออโลกศิลป์
โลกศิลป์ นอกเหนือจากการประกอบโลกศิลป์ มาเจ็ด มาตราสี่สิบวงเล็บเจ็ด
การรับเหมา
การรับเหมา แปด มาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด ตามอาชีพต่างๆ การหักค่าใช้จ่ายในการขายอสังหาริมทรัพย์ ที่ได้จากการ ทางมรดกหรือ การให้โดย
เสน่หา
เสน่หา การหักค่าใช้จ่ายในการขาย อสังหาริมทรัพย์ ที่ถือครองที่มีได้ มา
จากทางมรดก
จากกองมรดกหรือการให้โดยเสน่หา การนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ